สวัสดีค่ะ นี่คือรายการศึก 12 ราศีค่ะ ศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี รู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
นั่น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 
และเราก็ยังอยู่กับทั้งสองแก๊งค่ะเว้นบอยสกอยเกิร์
และบรรดา
เว้นบอยของคุณ
พร้อมอยู่แล้วครับโจ๊กโซคูคุณบอยพิษณุคุณอุ๊ดเป็นต่อคุณก๊อฟเบญจพลคุณหลุยพงษ์พันธ์ น้องสุกัสและน้องอาร์ตี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ น้องแว้นบอยทั้งหลายมาครบนะคะ
ครับ
สกอยเกิร์ลของดิฉันก็มาครบเช่นเดียวกันนำทีมโดยสกอยตัวแม่ค่ะ คุณตุ๊กยานีตามด้วยน้องก้อยรัชวิน คุณนาเดีย คุณไอซ์อภิสดา น้องเอมมี่ และน้องเอรินค่ะ น้องหลุยนี่น้องหลุยนี่ ยินดีต้อนรับนะคะสกอยสาวทั้งหลาย
ลูกทีมเป็นไง
น่ารักมากเลย
พี่ดูแหม่มครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่สุภาพนะครับ
ทำไมคะ
แต่ว่าเมื่อกี้คุยกันเล่นๆในกลุ่ม แล้วเราพวกเราว่าเออดูสิยืนรวมกันน่ารักจังเลย ถ้าเลือกได้เลือกคนไหน ทุกคนพูดพร้อมกัน
ว่า
เอาเสื้อสีเหลืองออกไปก่อน
ฉันชุดเขียวอันนี้เขาเขียวนะคุณ
ผมไม่ได้พูดนะครับ แค่กระพริบตา
ระวังระวังจะได้เมียแก่ นี่น่ารักมากเลยใส่กระโปรงตัวเล็กตัวน้อย
เป็นไงทีมเป็นไงครับ
เมื่อกี้เขาคุยกันเรื่องอะไรรู้ไหมหนูใส่เสื้อเบอร์อะไรลูก แล้วเด็กๆบอกว่าไงไซส์อะไร S ค่ะเล็กมาก S
S S
S extra small
เฮ้ยแต่น้องผมก็คงใส่ได้มั้งครับ S S อะไร แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไม่รู้ เสื้อจะใหญ่จะเล็กไม่รู้แต่เราดวลกันด้วยเรื่องดวงเท่านั้นค่ะอ้าวประจำที่
ครับ ดวง ประจำที่ครับ
มาเปิดศึกข้อที่
เฮ้หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะเอาเลยนะราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์จะนอกใจแฟน
โอ้โห
เมื่อกี้บอกกับคุณก๊อฟเลยก๊อฟไม่ใช่เรา
ว่า โอ้โห
มันหันมาถามว่าแน่ใจเหรอ
ไปที่น้องสุกัสโอเค
สุกัตตอบว่าราศี
ราศี
กรกฎค่ะพี่บอย
โอ้
พี่บอย
ย จะนอกใจแฟนยังไงฮะนอกใจแฟนเอง
เพราะว่าถ้าพี่บอยอาจจะคุยกับใครอยู่ตอนนี้หรือว่า
เขาอาจจะมีแวบๆไปหา
คบกันอยู่อาจจะมีผู้หญิงเข้ามาเพิ่มแล้วก็อาจจะทำให้
อ๋อ
มีใจบ้างอะไรบ้าง
ไม่น่าเชื่อว่าเพิ่งเข้าวงการสร้างเรื่องเก่งอย่างนี้เนี่ย เอามาอาร์ตี้ค่ะอาร์ตี้ตอบว่าราศีตุล
นี่มือ พี่สุกัส
ผมคิดว่าผมหันซ้ายไปพี่เขาตอบคนแรกผมลองหันขวาดูพี่เอมี่เขาตอบ พี่สุกัสผมเห็นพี่เขาถูกบ่อยมาก
ก็เลยอ๋อเลยลอก
ดีมากเลย
เป็นอย่างนี้มาตลอดไหมลูกตั้งแต่สมัยเรียน
ไม่รู้อะตามเอมี่ไปดีกว่าเพราะว่าเอมี่ตอบถูกมาในอาทิตย์ที่แล้วไง
มาดู
เอมี่ตอบว่าราศีตุลสุกัสค่ะ
ก็ สุกัสเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเขาเป็นหนุ่มฮอตอะค่ะตอนนี้เขากำลังว่าโด่งดังอะไรอย่างเงี้ยเนอะแนวนี้สาวๆกำลังชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบว่า
อยากจะเคี้ยวสุกัสขึ้นมา
อะไรอย่างนั้นค่ะ แบบว่าสาวๆมารุมล้อมอะไรอย่างเงี้ยตัดสินใจไม่ได้คนนึกไม่รู้นะ
อาจจะเกิดจากความลังเลใช่ไหม
มาถึง
พ่อหลุยของเราตอบว่าราศีตุลค่ะ โอ้โหสุกัสเอ้ย
ทำไมออกแนวสุกัสหมดเลยอ่ะ
ทุกคนฟันดูจากการเล่าเรื่องเมื่อกี้ดูเป็นคนแถเก่งครับ มี potential ที่จะเป็นมีกิ๊กได้
เพราะสามารถที่จะหลบหลีก
ถูกต้องเลยครับ
ก็เลยคิดว่าเป็นน้องสุกัสนะโอเคโอเคอ้าวมาถึงพี่อ๋อเป็นตูดพูดเป็นต่อ เชิญ
พี่อู๊ดตอบว่า ราศีกุมค่ะ
พี่อู๊ดเองเหรอพี่อู๊ดมีเกณฑ์จะนอกใจเมีย ยังไง
เล่ามาเล่ามาเล่ามา
ถ้าผมบอกคนอื่นเขาจะเสียหายครับ
โอ้ยดูดี
ผมกลัวว่าคนนี้เราจะยัดเยียด
คือคุณอยากให้ข้อนี้เป็นคุณใช่ไหมครับ
ไม่ ตอบไปว่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้บางทีมันก็มา
รับความเลวร้ายเอาไว้ที่ตัว
ความเลวเอามานี่ให้หมด
อ๋อเรารับมาหรือว่าเราเป็นของเราอยู่แล้ว
เราเป็น
ผมขออนุญาตยืนยันแทนพี่โอนะพี่โอ
บอกเข้าไปเลย
เขาเป็นคนดีนะดี
บอกเข้าไปเลยหลุยบอกเข้าไป
เสียอย่างเดียวครับ
บอกเข้าไป
เลวครับ
ที่โครงหักอยู่ ทำให้ดูดีนิดนึงทำให้ดูดี
ก็เลยคิดว่าเป็น
ไม่อยากว่าคนอื่น
มาน้องโจ๊กตอบว่า
โจ๊กครับ
ราศีกรกฎค่ะพี่บอย
ก็ พี่เขามีเสน่ห์ แล้วก็แบบดูแบบเป็น entertain ด้วยเป็นแบบเหมือนแบบเป็นแมนๆนะแต่ว่าเขาอะดูแบบอะไรอะดู
ไม่น่าไว้ใจ
ดูแบบว่าดูเจ้าชู้ หรือไง
ไม่กล้า
กุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม
กุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม
ของคุณนะเอาแว่นตาพางแล้วเอาสายตาของคุณไว้
มันดีนะ
นี่ดูอย่างนี้นะเหมือนมองผมจริงๆแล้วมองพี่ตุ๊กอยู่ แล้วเอาผมมาเป็นสะพาน
เฮ้ยงานเข้าหนักกว่าพี่
หนักนะพี่โจ๊กนะ
บอกเลยอย่าว่าคนอื่น
เอามาเชิญค่ะพี่ก๊อฟตอบว่าราศี
เมถุนแอริน
อย่าลืมนะคะที่ 20 มีนา
ตอนนี้ตั๋วจะหมดแล้วด้วยนะครับจริงๆเอาก็ขายไปตั้ง8ใบแล้ว
รีบไปก๊อฟไม่ตุ๊กตอบก๊อฟไม่ตุ๊กตอบว่าทำไมเป็นเมถุนแอรินเนี่ย
ไม่เขาเป็นคนเดาเขาเป็นคนเดาเขาบอกน่าจะเป็นผู้หญิงนะ เคยถูกเลยเมื่อกี้ก็ลังเลนาเดียเหมือนกัน
แล้วทำไมไม่ตอบ
ไม่คืออย่างนี้คือเอาเหตุเอาเป็นเหตุเป็นผลเลยนะครับคืออยากให้เป็นแบบนั้น
อ๋อ
แล้วแอรินมีแฟนยังลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีจริงเหรอในหนังสือหนังหา
เป็นข่าวอยู่เนี่ยคนเนี้ย
คนไหน
คนนี้
คนเนี้ย
คนนี้
ใส่อารมณ์เลยเนี่ย
น้องไม่เอาถึงขั้นรังเกียจ
เขาใช้คำว่าขยะแขยงจะเหมาะกว่านะคะ
มาด้วยกันใส่อ่ะ
อ๋อก็คิดว่าอยากให้น้องเขานี่แหละ
มา
แม้ศึกข้อนี้ทำเอาผู้ร่วมศึกของเราหนาวหนาวร้อนร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวได้รู้กันว่า ใครกันนะที่จะนอกใจแฟน ร่วมเปิดศึกโดยไร